ขอบคุณท่านประธานครับเรียนท่าน ประธานผ่านมายังเพื่อนสมาชิกสำหรับข้อ สามสิบสี่ทับสี่ นะครับเป็น ข้อบังคับที่ว่าด้วยเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หลักก็คือวางหลักไว้ว่า ให้เป็นอำนาจประธานวุฒิสภาที่จะไปออกนะครับ หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการประชุมเป็นอนุบัญญัติเพิ่มเติมได้นะครับและส่วนใดที่ท่านประธานไม่ได้ออกเพิ่มเติมก็ให้นำหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการประชุมนะครับแบบปกติมาใช้กับการประชุม แบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับยกเว้น ข้อบังคับ สำหรับการประชุมแบบปกติส่วนใดที่ไม่เหมาะสมกับการประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ให้ท่านประธานวุฒิสภาไปออกนะครับหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในเรื่องนั้นๆเพิ่มเติมในภายหลังได้นะครับ แต่ทั้งหมดต้องการออกอนุบัญญัติ สำหรับหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข การประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นเนี่ย ต้องคำนึงถึงการให้สมาชิกและผู้เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรดาผู้ชี้แจงนะครับหรือเจ้าหน้าที่ ฝ่ายเลขานุการต้องสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์จากระบบการประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้โดยสะดวก กราบเรียนที่ประชุมครับ